สวัสดีครับ วันนี้คำหล้ามาเที่ยวหาดทรายแก้วครับ วันนี้คำหล้ามาทำอาหารนะครับวันนี้คำหล้าจะมาเที่ยว หาดทรายแก้ว ไปแล้วครับไปชมหาดเลยครับ นั่นทะเลเห็นไหม ทะเลสียังสวยอ่ะ นี่นะ นี่ เรามาถึงแล้ว ก็เห็นพี่เขาเล่น วันนี้คนไม่เยอะเลย ทะเลยังสวยอ่ะ เพราะว่าที่บ้านล่าไม่มีทะเลนะครับ <laughs> แต่เคย จะมาเที่ยวทะเลก็ต้องมาเที่ยวที่ไทย นั่นก็ต้องเป็นเวียดนามนะครับ ที่บ้านล่า ไม่มีทางออกสู่ทะเล มาใครจะมาเที่ยวทะเลก็ มาเที่ยวที่นี่ได้ครับ ที่นี่เป็นหาดที่สวยงาม พี่เขาเล่นน้ำ โอ้โห ดูน้ำยังใสอ่ะ เป็นหาดที่ สวยมากอ่ะ ครับสวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูที่พักครับ ล่าจะมาดูที่พักให้พี่ๆดู นี่นะ ไปแล้วครับไปดูที่พักเลยครับ ที่พักนี้ก็น่าอยู่นะครับ ครับ นี่ อันนี้ก็น่าอยู่ ราคาก็ไม่น่าจะแพงน่าจะหลักพัน ต่อคืน ชืมชืมชืม ครับ
มาถ่ายห้องเปิดห้องใหม่เปิดห้องใหม่
มา
ต้องปิดประตูก่อนไหม
สอง นี่ห้องหน่อย
ลางานเลยได้ไหมพรุ่งนี้ออกเที่ยง ห้องน้ำลื่นนะ ห้องน้ำเปียกใช่ไหมคะ
เตียงคู่ มีแอร์ด้วย เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวจะพา ไล่พาไปเล่นน้ำครับ นี่ป้ายห้ามเข้าไป ฟู แล้ว เราจะพา เดินตามริมหาดทรายแล้วก็ไป ถึงนู่นเลย พาไปดู ดู ด้าน นู้นก็ติดเขาอ่ะยังสวยอ่ะ ทะเลตรงนี้น่าจะเป็นแบบ ลักษณะเป็นตัวยูอ่ะ เห็นไหม มันมีเขาสองฝั่ง แล้วก็ด้านนี้ก็เป็นเขา ภูเขา อันนี้เป็นทะเล แล้วก็มาประจบด้วยเขาอีกลูกหนึ่ง อยู่ด้านนู้น ดูคลื่นอย่างแรง โอ้โหเห็นไหม <laughs> คือยังแรง หาด ทรายแก้วนี่ก็ตกเย็นๆมาก็เงียบๆครับเพราะว่านักท่องเที่ยวเขาก็ทยอยกลับบ้าน เลยคลื่น หาดนี้มีเรือให้เช่าด้วยเรือพาย นี่ใช่ เรือพายให้เช่า ไม่แน่ใจว่าเช่าเท่าไหร่นะลายยังไม่เคยเช่าพายเลย มาขนาด สวยงามมากเลย <laughs> สวยงาม ดูเลยน้องๆเล่นนะ ไปเราจะเดิน เรามาถึง ตรงนี้แล้วครับแล้วก็พี่ๆเขาถ่ายรูปอยู่ ตรงนู้นนะพี่เขาจะถ่ายรูปอยู่เห็นนู้น ถ่ายรูปติดเขา แต่เราเดินทาง ไปเล่นน้ำอีกจุดนู้นเดี๋ยวจะไปเล่นน้ำที่จุดนู้นดีกว่า แล้วก็มีพี่ๆรออยู่ตรงนู้น เราไปเล่นตรงน้ำตรงนู้นนะครับ ดูดิ คลื่นซัดแรงมีป่าด้วยไหม นี่ มีป่าด้วย มีป่าด้วย อุดมสมบูรณ์น่ะ ก็เห็นน้องเขาเก็บ ปล่อยลงทะเลต่อ โอเคครับมาเล่นน้ำตรงนู้นเลยครับ สวยดิ
แม่มาถ่ายให้หนูในน้ำแบบนี้นะ ถ่ายให้ได้แบบนี้ด้วยนะ อะไรนะ
นี่เราจะเล่นน้ำอยู่แถวนี้ครับ เล่นน้ำอยู่แถวนี้ เพราะว่าที่พักล่าอยู่ ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นที่พักอยู่ตรง ใกล้ๆ เต้นสาวสวยปะ ถ่ายแบบเห็นไหม สวยดิ ถ่ายแบบสวยดีนะ <laughs> อุ้ยรีบขึ้นไปไหนวะน่ะ สวยปะ ไม่หมายถึงภูเขาสวยเปล่าภูเขาอะ ไม่ใช่สาวนะภูเขาอะสวยปะ โอเคครับเดี๋ยวจะไปเล่นน้ำเลยครับ
น้ำเข้าหู
น้ำเข้าตาไม่โคตรแสบเลยไอ้เหี้ย
สนุกอยู่คนเดียว มึงน้ำเข้าหู
จะบอกว่าน้ำแรงมากเลย
ไปเล่นตรงนู้นกลางๆหนูไป
ที่หูแม่งอ่ะ
เอออยู่ตรงนั้นแหละ
เล่นน้ำสนุกมากเลยครับ มาเล่นน้ำกันครับมาเลย แต่ก็เล่นทะเลอ่ะต้องเล่
วางกางเกงหลุด
นทะเลต้องเล่นประมาณ5 โมงอ่ะมันจะไม่ร้อนนะ อันนี้ดีนะมันเป็นหน้าหนาวไม่ร้อนมาก เล่น5 โมงอ่ะ อากาศดีอ่ะ เล่นยังหนุกอ่ะไม่ร้อนด้วย
<laughs> โดนไปอีกดอกไง
โอ้
โดนไปอีกดอก
เฮ้ย คลื่นมันแรง
ตัว
เล่นแล้วเหนื่อย เหนื่อยมาก เล่นแล้วเหนื่อยมากเลย เล่นแล้วสนุกสนานมาก <laughs> เดี๋ยวสนุกสนาน อันนี้ ล่าเล่นคนเดียวไม่มีเพื่อนเล่นด้วย ต้องดูพระอาทิตย์เลยครับ
ไปยืนตรงนู้นเลย
เพราะเราดูพระอาทิตย์ดิ
โอ้จะตกดิน
เพราะว่า พระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วเนี่ยนะ เนี่ยยังสวยเลย พระอาทิตย์นะฮะพระอาทิตย์ตกแล้ว ประมาณ6 โมงพระอาทิตย์ตก ดูเลย กำลังเล่นเลยเล่นกำลังสวย เราไปเล่นน้ำอีกรอบนึงครับไปเลยครับ คลิปนี้ลาเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบฝากกดไลค์ แล้วก็ฝากกดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามคำล่าเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งปิ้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 งคำล่าเลยครับ สวัสดีครับอย่าไปเล่นน้ำด้วยกันครับ เดี๋ยวจะไปกดไปเลยครับ